สวัสดีกัลยาณมิตรผู้มีจิตศรัทธา และผู้กำลังแสวงหาทางพ้นทุกข์ทุกท่าน ในขณะที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้ ขอให้ท่านลองค่อยๆผ่อนคลายร่างกาย วางภารกิจการงานทั้งหลายลงสักครู่ ปรับลมหายใจให้เป็นปกติ สูดลมหายใจแห่งความมีสติเข้าไปช้าๆ วันนี้อยากชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันพิจารณาความจริงบางอย่างที่มักเกิดขึ้นในชีวิตชาวพุทธเรา เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะเคยถามตัวเองเบาๆ ในใจ หรืออาจจะกำลังประสบปัญหานี้อยู่ นั่นคือคำถามที่ว่า ทำไมเราก็ทำบุญตั้งมากมาย เข้าวัดก็บ่อย ตักบาตรไม่เคยขาด สร้างโบสถ์สร้างวิหารเราก็ทำเต็มที่ แต่ทำไมหนอ ใจของเราถึงยังร้อนรน ทำไมความทุกข์ไม่เคยจางหายไป และทำไมปัญหาชีวิตดูเหมือนจะไม่ทุเลาเบาบางลงเลย ท่านทั้งหลาย หากเราเปรียบการทำบุญเป็นเสมือนยาที่รักษาโรค หากทานยาไปตั้งมากมายแต่อาการไม่ดีขึ้น สิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การเทยาใส่ปากเพิ่ม แต่คือการหยุดแล้วกลับมาอ่านฉลากยา ตรวจสอบดูว่าเราทานยาถูกขวด ถูกกับโรคหรือไม่ การทำบุญก็เช่นกัน ในทางพุทธศาสนา คำว่าบุญมีความหมายลึกซึ้งยิ่งนัก คำว่าปุญญะ แปลว่าเครื่องชำระสันดานให้สะอาด แปลว่าสิ่งที่ทำให้ฟูใจ พอใจ เต็มใจ แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือ ทุกวันนี้เราอาจกำลังทำบุญด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย จนทำให้ยาดีกลายเป็นยาที่ไม่ได้ผล หรือซ้ำร้าย อาจกลายเป็นการเพิ่มเชื้อโรคให้ใจโดยไม่รู้ตัว สาเหตุประการแรกที่ทำให้เราทำบุญแล้วยังทุกข์หนัก คือเราทำบุญแบบนักธุรกิจ ไม่ใช่ชาวพุทธ ลองสำรวจใจตนเองดูเถิดว่า ทุกครั้งที่เราหย่อนเงินลงตู้บริจาค ทุกครั้งที่เรายกถาดอาหารถวายพระ จิตแวบแรกของเราคิดอะไร เราคิดว่า ขอให้ถูกหวย ขอให้รวย ขอให้โรคหาย ขอให้เจ้านายรัก ใช่หรือไม่ นี่คือการทำบุญเพื่อแลกเปลี่ยน เรากำลังเอาเงิน 100 บาทไปแลกกับรางวัลที่มูลค่ามหาศาลกว่า เมื่อใจตั้งไว้ที่ความคาดหวัง ความทุกข์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับบุญนั้นทันที เพราะเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามหวัง ใจที่ผูกติดกับการรอคอยผลตอบแทนนั้น ก็จะบีบคั้น ทุรนทุราย กล่าวโทษฟ้าดินว่าทำบุญไม่ขึ้น การทำบุญเช่นนี้เป็นการพอกพูนความโลภ ไม่ใช่การขัดเกลากิเลส เปรียบเสมือนเราอาบน้ำ โดยเอาน้ำโคลนมาราดตัว ร่างกายย่อมไม่อาจสะอาดได้ การทำบุญในทางพุทธศาสนาแท้จริงแล้วคือการฝึกจิตให้รู้จักสละออก หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของที่ท่านมอบให้ แต่อยู่ที่เจตนาของท่านว่า ท่านให้เพื่อลดความตระหนี่ในใจ ให้เพื่อสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ให้เพื่อสืบทอดศาสนา หากวางใจไว้ตรงที่การให้เพื่อละวาง ท่านจะมีความสุขตั้งแต่ของหลุดจากมือ ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอผลดลบันดาล เพราะความเบาใจที่ได้สละความงก ความหวงแหนออกไป นั่นแหละคือผลบุญที่แท้จริงที่ได้รับทันที สาเหตุประการต่อมาที่ทำให้เรายังทุกข์ไม่หาย แม้จะทำบุญมากมาย คือเราทำแต่ทาน แต่ขาดศีลและภาวนา ลองจินตนาการถึงตุ่มสีน้ำใบหนึ่งที่มีรูรั่วขนาดใหญ่ ต่อให้เราพยายามตักน้ำที่ใสสะอาดที่สุด เทใส่ลงไปในตุ่มนั้นวันละเป็นร้อยๆขัน ตักใส่ทั้งวันทั้งคืน น้ำนั้นก็ไม่อาจเต็มตุ่มได้ และก็ไหลทิ้งไปหมด ตุ่มใบนี้เปรียบเหมือนชีวิตของเรา การทำทานคือการเติมน้ำ ส่วนรูรั่วนั้นคือการขาดศีล หากท่านบริจาคเงินสร้างวัดมหาศาล แต่ท่านยังคงเบียดเบียนผู้อื่น ยังพูดจาเชือดเฉือนทำร้ายจิตใจคนในบ้าน ยังเอาเปรียบลูกค้า ยังคดโกงหรือผิดลูกผิดเมียผู้อื่น กรรมไม่ดีเหล่านี้แหละ คือรูรั่วใหญ่ที่ทำให้กุศลผลบุญไม่อาจรองรับชีวิตให้สูงขึ้นได้ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนเสมอว่า ทานเป็นเพียงบันไดขั้นแรกเท่านั้น ศีลเป็นบันไดขั้นกลางที่สำคัญกว่า เพราะศีลคือเครื่องกั้นภัย คือเกราะกำบังไม่ให้เราไปสร้างเรื่องเดือดเนื้อเดือดใจใหม่ๆเข้ามา บุญจากการทำทานช่วยให้เราไม่อดตาย แต่บุญจากการรักษาศีลจะช่วยให้เราไม่ตกนรกทั้งเป็น ฉะนั้น หากยังทุกข์อยู่ ลองหันกลับมาดูศีลห้าของเราให้ดี อุดรูรั่วแห่งกรรมชั่วให้สนิทเสียก่อน แล้วน้ำแห่งความสุขจะค่อยๆเต็มขึ้นมาเอง และสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราไม่อาจพ้นทุกข์ได้ แม้จะสร้างกุศลเพียงใด คือความยึดมั่นถือมั่น และการไม่รู้เท่าทันความคิด ซึ่งเป็นเรื่องของการขาดภาวนา ท่านทั้งหลาย บุญภายนอกช่วยปรับปรุงสิ่งแวดล้อม ช่วยให้เรามีข้าวกิน มีคนรัก แต่บุญเหล่านั้นไม่สามารถเข้าไปจัดการกับความคิดปรุงแต่งภายในใจของเราได้ หากใจของท่านยังเต็มไปด้วยตัวกู ของกู ยังยึดติดว่านี่คือความถูกต้องของฉัน ใครขัดใจฉันไม่ได้ ความโกรธความเกลียดชังยังครอบงำใจ ต่อให้ท่านนอนอยู่ในวิมานที่ประดับด้วยทองคำ ท่านก็จะนอนพลิกตัวไปมาด้วยความเร่าร้อนอยู่ดี มีเรื่องเล่าเปรียบเปรยว่าเหมือนคนแบกก้อนหินก้อนใหญ่ไว้บนบ่า แล้วก็พยายามเดินไปทำบุญตักบาตร เดินไปฟังธรรม ทั้งๆ ที่ยังแบกหินมาอยู่ ท่านก็จะบ่นว่า ทำไมฉันหนักจัง ทำไมฉันเหนื่อยจัง ฉันทำดีขนาดนี้ ทำไมชีวิตไม่เบาสบาย คำตอบมันอยู่ตรงที่ ท่านมัวแต่หาของดีมาเติมสีตัว แต่ท่านลืมวางหินที่อยู่บนบ่า หินก้อนนั้นคือความอาฆาตพยาบาท ความอิจฉาริษยา ความกังวลถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว และความหวาดกลัวอนาคต บุญสูงสุดในทางพุทธศาสนาที่จะดับทุกข์ได้จริง จึงไม่ใช่การสะสมบุญเพื่อเอาไปแลกสวรรค์ แต่คือบุญแห่งปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม ว่าทุกสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนที่เราจะไปยึดครองบังคับได้ การทำบุญที่แท้จริงต้องนำไปสู่ความปล่อยวาง หากยิ่งทำยิ่งยึดติด ยิ่งทำยิ่งถือตัวว่าฉันเป็นคนใจบุญกว่าเธอ ฉันทำเยอะกว่าเธอ นั่นเรียกว่าทำแล้วหลง ไม่ใช่ทำแล้วรู้ ท่านเคยสังเกตไหม บางครั้งเราเห็นคนยากจน ไม่ได้มีเงินทำทานอะไรมากมาย แต่ทำไมเขายิ้มได้อย่างเบิกบาน เพราะเขาพอใจในสิ่งที่ตนมี เขาไม่ได้แบกความอยากมากมายไว้ในใจ แต่บางครั้งเราเห็นเศรษฐีที่ทำบุญครั้งละเป็นล้าน กลับหน้าตายุ่งเหยิง เพราะใจเขาเต็มไปด้วยความหวงห่วง เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและการแข่งขัน นี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ความสุขไม่ได้เกิดจากจำนวนวัตถุทาน แต่เกิดจากคุณภาพของจิตใจ ดังนั้นในวันนี้ หากท่านรู้สึกว่าทำบุญเท่าไหร่ใจก็ยังทุกข์ ขอให้ท่านลองเปลี่ยนวิธีทำบุญใหม่ดูสักครั้ง ลองเปลี่ยนจากการให้ทานด้วยความหวังสิ่งตอบแทน เป็นการให้ทานเพื่อสงเคราะห์ และเพื่อสลายกิเลสความตระหนี่ ลองเปลี่ยนจากการมุ่งมั่นแต่จะทำบุญภายนอก มาเน้นที่การรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เพื่อหยุดสร้างเวรสร้างกรรม และที่สำคัญที่สุด ลองเจียดเวลาจากการวิ่งวุ่นภายนอก มานั่งนิ่งๆ เจริญสติ เจริญภาวนา มาทำความสะอาดใจของตนเอง วันละ 5 นาที 10 นาทีก่อนนอน ขอให้ท่านวางความทุกข์ วางหนี้สิน วางปัญหาเรื่องคน วางความโกรธแค้นลงไว้ข้างนอกห้องนอน น้อมจิตกลับมาที่ลมหายใจ มารู้สึกตัวที่กายและใจ มาทำความสะอาดใจของตนเอง ด้วยน้ำที่สะอาดที่สุดคือน้ำแห่งสติ ให้รู้ทันว่าอารมณ์เศร้าไม่ใช่ของเรา ความกังวลไม่ใช่ตัวเรา เป็นเพียงตะกอนที่ลอยมาแล้วเดี๋ยวก็จางหายไป บุญจากการทำใจให้สงบเย็น ให้มีเมตตา ให้อภัย แล้วรู้ทันตามความเป็นจริงนี้ เป็นมหากุศลที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่เป็นกุญแจดอกสำคัญเพียงดอกเดียว ที่จะปลดล็อกกุญแจมือแห่งความทุกข์ที่ล่ามท่านไว้ได้ ต่อให้ภายนอกท่านจะเจอพายุร้าย แต่ถ้าภายในท่านมีเกราะแก้วแห่งปัญญาจากการภาวนา ใจของท่านจะยังคงเป็นสุข เป็นอิสระ และเบาสบายดุจขนนก อย่ารอให้ถึงวันที่พร้อม อย่ารอให้ถึงชาติหน้า ความพ้นทุกข์ ความเย็นอกเย็นใจ ทำได้เดี๋ยวนี้ ปฏิบัติได้เดี๋ยวนี้ ที่ใจของท่านเอง การทำบุญเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ควรสรรเสริญ แต่อย่าให้บุญนั้นเป็นเพียงเปลือกนอก จงดันมันเข้าไปให้ถึงเนื้อใน ให้บุญเปลี่ยนเป็นความสะอาด สว่าง และสงบ เมื่อนั้นคำถามที่ว่า ทำไมทำดีแล้วยังทุกข์ จะอันตรธานหายไป เพราะใจของท่านจะอยู่เหนือคำว่าทุกข์และสุข เหลือเพียงความปกติและสันติสุขที่ยั่งยืน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และเจตนาดีของท่านในการสดับตรับฟังธรรมในวันนี้ จงช่วยชี้ทางสว่างในจิตใจให้ท่านทั้งหลาย เข้าถึงการทำบุญที่แท้จริง เปลี่ยนความร้อนรนให้เป็นความเย็นฉ่ำ เปลี่ยนความยึดถือเป็นการปล่อยวาง พบความสุขที่แท้จริงในปัจจุบันขณะ โดยทั่วหน้ากันเทอญ